จึ๊บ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 
หลอกๆสลับจะอัพเวลดีไหมหรือจะโวดีไหม
เอ้ยอ๋อเอ้ยเอ้ยกดอัพเวลตัวนี้
อะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยอัพ skill ตัวนี้
อืมไปแบบพีเผลอ
อีโวตรงนี้แล้วก็ไปเลยละกัน Easy Card เติมเกมราคาถูก สะดวกปลอดภัย ทันใจสายกาชา ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ บอกเลย Easy มาก สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MellowMae นะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม SealM กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาย้ำกันต่อนะครับ ที่การ EVO สัตว์นะครับ และก่อนจะไปเรายังมีมาเติมความมันให้เพื่อนๆด้วยการมาสุ่มอันนี้อีก 70 กล่องนะครับ เพราะว่าหลังจากที่เราได้ปีกทองมาใน part ก่อนแล้ว น้องบอกว่าปีก defense เนี่ยใช้ฟาร์มได้ดีมาก เพราะว่ามอนเกมนี้มันตีแรงจริง ๆ ถ้าเราได้มาเราจะสามารถเอามาบวก 11 เพิ่มได้อีกนะครับนะเดี๋ยวเราต้องมาลองดูว่าวันนี้เราจะได้ไหม ส่วนตัวที่เราจะมา evolution ให้เพื่อนๆดูกันในวันนี้เป็นเจ้าตัวนี้นะครับ Mandragora เราจะ evo มาให้ตึงๆอีกแล้วนะครับ นี่ เราจะต้องมาลุ้นให้ได้ Fly Mandragora นะครับ บอกเลยว่าวันนี้เราจะมาลองลุ้นกัน เพราะว่าหลังจากที่ evo ไป 2 รอบเราผิดหวังถึง 2 ครั้งกันเลยทีเดียว แต่เพื่อนร่วมงานเราทีมงานเราเนี่ยโวติดไฟกันกระจาย วันนี้เราเลยต้องมากู้หน้าบ้างนะครับ แต่ก่อนจะไปมีเพื่อนๆให้กำลังใจสวัสดีคนดูหน่อยครับ
สวัสดีครับ
มา แอดมอนนี่ก็เป็นหนึ่งในคนที่โวติดแต่ไฟนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันไปเอาดวงมาจากไหนเหมือนกัน ล่าสุด
นี่ไอดีพรีเมียม
ได้ Fire Black Dragon ไปนะของแอดมอส
ใช่แล้วครับ
มีทั้งฟีนิกมีทั้งเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวมี Dragon กับ Fire Black Dragon ตอนนี้แอดมอสเล่น mage บอกเลยตึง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 
นี่แล้วก็มีไฟมาด้วย แต่ยังสู้ตัวเมลโล่ไม่ได้เลย
เฮ้ยใช่เปล่าแต่เพื่อนๆหลังจากที่บอกมาว่า
ใช่ดี
part ที่แล้วที่โวไปบอกสีขาวดี ผมก็รู้สึกดีขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ก็ยังไงก็ต้องใช้ไปก่อนอยู่ดี เดี๋ยวเราค่อยกลับมาทำส่วนตัวนี้แปลงเราต้องไฟล์อย่างเดียวเลยไหม
รู้สึกใจฟู
ใช่ต้องไฟล์พี่เพราะเราต้องไปต่อไว้
อืม
ยังต้องไปต่อไว้อีกเหรอ
ใช่
คือยังมีตัวนี้แล้วก็ไปต่ออีก
โคตรเอา
ใช่ อีกร่างเป็นไว้
โอ้โห ตัวนี้คือเพิ่มอะไรนะ
เรื่องเกิน เดี๋ยวเราลองดูก่อนนี่
คริติคอลวะ
เพิ่ม
ใช่ ถ้าเป็นตัวแมนดากอล่าธรรมดาจะได้
คริ
cri กับ evasion evasion คือหลบหลีก แต่ถ้าอันนี้จะเป็น cri กับ
อืม
accuracy ก็คือความแม่นยำ ซึ่งคราวตอนนี้เราขาดความแม่นยำถูกไหมแปง
คือหลังๆต้องใช้ค่าแม่นยำแล้วพี่มัน มิดบ่อยมากเลยอะ
อืม
เอาละ อันนี้ตึงน้องบอกไว้ว่าถ้าโวไม่ได้ไฟล์ต้องเลี้ยงใหม่ด้วยทุกคนบอกเลยว่าอันนี้กดดันผมพอสมควร เราไม่รู้ว่าจะทำได้ไหม
ไม่เป็นไรพี่แก้วเรามีเพียบแล้ว
<laughs> มีเพียบนี่คือมีตัวนี้เพียบใช่ไหม ไหนดูสิเหลืออีก 2 ตัว
แก้วนี่เพียบเลยเตรียมไว้รอแล้วทั้งแก้วทั้งหมานี่เตรียมไว้รอแล้ว
เอ้ย ทำไมมันพูดเหมือนไม่เชื่อใจกูเลยวะมอสเหมือนว่ากูจะเกลือ
คือเตรียมเผื่อไว้แล้ว
มาก่อนจะไปเรามาเผาเกลือก่อนในวันนี้เราเตรียมมาถึง70กล่องกันเลยทีเดียว
อือหือ
เราจะลุ้นแบบเดิมไหมซ้ายขวาซ้ายขวาเหมือนเดิมไหม
อันนี้
ถ้า ถ้ามันเป็นปีกก็โอเคอยู่นะเพราะมันเอาไปยัดไอ้นี่ได้คอลเลกชันได้
ใช่ เออ
ใช่ตอนนี้คือ connection มันก็ยัดได้นะทุกคนอย่าลืมยัดกันเพื่อเพิ่มค่า status ด้วยส่วนใหญ่รูปแบบเกมมือถือใหม่ๆเดี๋ยวนี้จะมีแบบนี้หมดเอาของอะไรที่เราเพิ่งได้ครั้งแรกมายัดมาเก็บสะสมเพื่อเพิ่ม stat ก่อน เอางี้วันนี้ให้มอสเลือกดีกว่าวันนี้กล้าไม่อยู่มี70กล่องเราจะเปิดอที่เลขที่เท่าไหร่ดี
คือเลขเจ็ดเนี่ยเลขสวยละเลขเจ็ด
เอา 70กล่องทีเดียวเลยเหรอ
เราอัด อัดเลยไหมล่ะ
ว้าวจัดเลยนะ70กล่องหมัดเดียวนี่คือตึงๆเลยอ่ะ
ก็เสียวอยู่เหมือนกันนะ
เอาเชื่อใจเพื่อนได้ถ้าเพื่อนมั่นใจ
ให้แปงให้แปงเลือกดีกว่าให้แปงเลือกดีกว่าให้แปงเลือก
เฮ้ย ทำไมโยนความกดดันไปให้น้อง
โยนเดี๋ยวาโยน โยนให้แปง
ถ้าเป็นผมผมก็เปิดทีเดียวนั่นแหละ
เอา
เออ
ว่ะเอาว่ะ
คือรู้สึกว่าไอ้กล่องเนี้ยถ้าเปิดแบบทีละกล่องมันแบบมันไม่ค่อยได้อ่ะ
อ๋อมันได้น้อยใช่ไหม
ชอบออกนั่นนะออกล่ม เปิดทีละกล่องมันชอบออกล่มอะของที่ใช้อะไรไม่ได้เลยอะ
อืม เออใช่ใช่
อ๋อได้ดิถ้างั้นถ้าทีมงานเราบอกว่า70เรามาพร้อมกันเลยไหม70แล้วเดี๋ยวเรามาได้ลุ้นซ้ายขวาอีกแน่นอนแต่ถ้าจะให้ดีที่สุดขอตรงกลางเห็นสีส้มสักก่อนสักหนึ่งชิ้น70คิดว่าเราต้องได้ส้มสักกี่ชิ้น
อืม ในใจต้องมี2 ถึง 3ชิ้นน่ะถือว่าแบบตึงๆนะ
เอ้ ย อ่ะโอเคโอเค
สองสามชิ้นต้องมี
มานะครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะมากดสุ่มดูของทองนะครับปีกอย่างนี้ว่าจะได้สัก70ไหมถ้าเป็นไปได้ขอปีกซ้ำเพื่อเพิ่มค่าพลังป้องกันให้ด้วยนะ พร้อมแล้ว70 กล่อง
อืม
กดแล้ว ลุย
อืม
เฮ้ยแต่อันนี้ถือว่าของม่วงเยอะกว่าครั้งก่อนครั้งก่อนได้ม่วงเดียว
เออ อันนี้เหมือนแบบ
เอา
แต่ซ้ายหรือขวาก็ดี
ได้ ได้ตัวใหม่
ให้เลือก
เราไปซ้ายก่อนไปซ้ายก่อน
อันนี้ตอนนี้ ซ้ายก่อนนะพร้อมซ้ายนะ
ซ้ายก่อน
ซ้ายนะปื๊ดเฮ้
เออ เอ้ ย
ย กดดันละหนึ่ง เอาแล้วกดดันละหนึ่งเพื่อนๆ
อือหือ
พร้อมแล้วกลับไปขวานะ พร้อมแล้ว
เออ
ไป เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ย เกลือไป40เลยอะนะดูดินะ
เออว่ะ
กระดิ่งสิ
โอ้โหกระดิ่ง40อัน ชี้อย่างเกลือเลย โอ้โห
อือหื อ
แล้วไม่ได้แบบของซ้ำพวกที่เป็นแบบไอ้นั่นด้วยอ่ะ เอาไปอัพก็ไม่ได้ เข้มจัดคนนี้เข้มจัด
เป็นไงล่ะสีม่วงดีดีใจที่มีสีม่วง
<laughs> เปิดผิดเมืองไงลืมไปเปิดเมืองเซสไงลืมไปเปิดเมืองหิมะ
สีม่วงเยอะ
เออ
โหตอนนั้นได้ตอนเมืองหิมะ แม่ง
ได้กระดิ่งอ่ะ40อันนี่โคตรตึงเลยนะ เอาจริง
โคตรไม่ใช่โคตรตึงเหี้ยโคตรเกลือ
แม่งเกินครึ่งอีกอ่ะ
เออเกลือไปเกินครึ่งอ่ะทุกคนโหรอบนี้เจ็บจริงว่ะ อ่ะแต่ไม่เป็นไรเราคิดว่าเราเกลือตรงนั้นเพื่อสำเร็จที่ตรงนี้ก็ยังพอไปได้เราถอดออกมาก่อนเลยดีกว่า
อืม
หาตัวใส่ไทยเข้าไปก่อน โหแม่งเจ็บจี๊ดเลยว่ะเพื่อนๆ เราต้องมี
อันนี้เดี๋ยวตึงแน่
อันเนี้ยตึงคิดว่าเราต้องมีท่าทางหรือโวที่ไหนดีมอส
อืมตัวนี้ซะด้วย
ต้องถามมอสเพราะมอสได้ไฟล์ตลอดยังไม่เคยโวติดตัวธรรมดาเลย
เราเข้าไปในเมืองเดี๋ยวเข้าไปในแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมันจะมีเป็นห้องอ่ะ
ในแบบ อ๋อเหมือนแบบ
ในห้องใน
ในห้องนี้ฮะเอ้
เออเหมือนแลน
เขาแนะนำกันนะ
ย
เออ
เอาอ่ะงั้นให้มอสเลือกเลยเอาเมืองเอาตรงไหนดี
มันมีห้อง มันจะมีห้องเข้าไป ไม่เมืองนี้แหละเมืองนี้แหละมันจะมีแบบเป็นห้องให้เข้าไปอ่ะ
แล้วอยู่ที่ไหนอ่ะ
ที่เป็นวับ
ลองเดินเออมันเหมือนเป็นวาร์ปเข้าไปอะ
กดที่แมปเมื่อกี้มันจะเป็นวาร์ปเหลืองๆอะที่แมปอะ
นี่ใช่ไหม งั้นมอสเลือกมาชื่อหนึ่ง นี่จากทั้งหมดนี่แล้วเดี๋ยวเราลุยเลยเข้าไปแล้วกดโวเลย
มันมองไม่เห็นว่ะเพื่อน ลองเดินไปตรงแถวๆที่มันตีบวกดิรู้สึกว่าจะมีอันหนึ่งนะ
ไปอันนี้ดีกว่า Lion Knight Headquarter
โอ้โห
ลุยเลย เอาว่ะ
เลยนะ
อันนี้ถือว่าสูตรมอสเฮ้ยมันเข้าไม่ได้มอสอย่างเงี้ยอันนี้เข้าไม่ได้ต้องไป
ชื่อ ไม่มันจะมีเหมือนประตูวาร์ปอ่ะปัน
อ๋อใช่ใช่เข้าใจอยู่
มันไม่ใช่เป็นประตูวาร์ปอันนั้นเออ
มันต้องเป็นเหมือนแบบไอ้นี่ใช่ปะไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ พอนึกออกอยู่
อืม
แต่จะห
ไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตรงตีบวกหรือเปล่าไม่แน่ใจ
านานแล้วนะอย่างนี้จะหานานแล้วนะ
เอ้ยไม่ใช่ไอ้ตรงที่คราฟของเนี่ยข้างหน้าข้างหน้าเออนั่นแหละนั่นแหละข้างหน้าปะ
อันนั้นมีประตูวาร์ปอันนึงไง เฮ้ย มันมั่วนิ่มไปปะเนี่ย
เออเข้าไปเลยเนี่ยแหละ ปึ๊บ
แบบมันอันไหนก็ได้เลยเหรอวะมันเข้าไม่ได้
อ้าว เอ้าทำไมเข้าไม่ได้อ่ะ
เอาได้ละ
เออ
เมื่อกี้กดไม่โดนมา
นั่นแหละเราต้องมาแบบ
เฮ้ยโอ้โหแล้วนี่นี่ด้วย ร้านสัตว์ Pet Tamer เอาว่ะ
เออ
โอ้บอกเลยตอนเล่นใน PC มาโวที่นี่อย่างบ่อย เอาแล้วครับ
เราต้องเข้าประตูมิติมาให้มันลึกลับหน่อย
มาอยู่ที่ร้านขายอุปกรณ์สัตว์นะครับ Pet Tamer เราจะโวตรงนี้เลยใช่ไหม
เราจะจัดตรงนี้เลย
เอาว่ะสูต
ที่ได้แล้ว
รแอดมอสกดยังไงนี่สูตรแอดมอสเจ้า ช่วยกูหน่อยเว้ย
ถ้าสูตรกูต้องมีล้อหลอกนิดนึงว่ะ
หลอกยังไง
แต่ไอ้กดอันนี้มันกดปุ๊บมันไปเลยป่ะถ้าจำไม่ผิด
จึ๊บจึ๊บใช่จึ๊บจึ๊บกดปุ๊บแปลงร่างเลย
เออ
ไฟแมนดากอล่า
เออหลอกหลอก
จึ๊บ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 
หลอกหลอกสลับจะอัพเวลดีไหมหรือจะโวดีไหม
เอ้ยอ๋อเอ้ยเอ้ยกดอัพเวลตัวนี้
อะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยอัพ skill ตัวนี้
อืมไปแบบทีเผลอ
อีโวตรงนี้แล้วก็ไปเลยละกัน เรียบร้อยไปดี
ไปปะ
ปึ๊บ ปึ๊บ
มองไม่เห็น
มองไม่เห็นเหมือนกัน ไฟแมนดากอล่าครับผม
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ย
ไอ้มอส เฮ้ยไอ้มอส
ครับน้องๆเป็นไงนะครับน้อง
ชี้ไอ้มอสของจริงว่ะ
เฮ้ยอย่างเข้ม
บอกเลยครับเอาสูตรพี่ไปใช้
เฮ้ย หมออย่างเข้มโอ้โหออกไฟแมนดากอล่าทุกคน เมื่อกี้ที่เงียบเพราะว่าตกใจเว้ยไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าจำไอ้ตัวรูปลักษณ์ของมันไม่ได้
เออ
เฮ้ยโอ้โหไอ้มอสเอาเรื่องว่ะ
มันเหมือนกัน
ตึงจริงตึงจริงตึงจริง
เฮ้ย เรานี่มัน
มันยังเหลือร่างต่อไปนะพี่
จะสูตรเยอะเกินไปแล้วนะไอ้น้อง
เออ
ใส่เลยครับเดี๋ยวเราลองดูหน่อยว่าแปลงอยากได้ตัวไหน
เออผมมันชอบ
นี่ มันจะมี White Mandragora เพิ่ม
ไว้เลย
cri แล้วก็อ๋อเอาตัวนี้เหรอ
ตัวนี้เลยพี่
เอานี่จะเพิ่ม cri
ใช่ขี้กระจอกออก
cri กระเจาะเกาะตัวนี้ เพิ่ม cri กับ cri damage Black Mandragora
อื
แล้วก็โอ
ม
Pink Mandragora อุ๊ยอันนี้เพิ่ม max MP ไก่จัดเลย
เดี๋ยวอันนี้ยังไม่ได้ไปต่อใช่ไหมแปงหรือว่า
ยังไม่มี
รอบหน้าใช่ไหม
ต้องมารอบหน้าแล้ว
อ๋อยังนะตกใจเลย
ใช่ต้องรอเก็บ
นี่แปลว่าเดี๋ยวรอบหน้าเราตัวนี้จะได้ลุ้นไฮไลท์เหมือนตอนเราโว Black ที่ลุ้น Black Knight Valkyrie วันนี้เรารอบหน้าเราจะเอา
อืม
ไม่ Black Mandragora ก็ White Mandragora นะครับคือเพิ่มเจาะเกาะ
อืม
ทิ้งไม่ต้อง
กับเพิ่ม cri damage อันไหนก็ได้นะพี่ว่าดีหมดยกเว้น Pink อ่ะ Pink นี่คือแย่สุดเลย max MP
ผมขอทิ้งนี่ยานะขอร้องอ่ะ
เราเป็นอะไรก็ได้นะขอแค่2ใน3ตัวนี้เดี๋ยวอย่างนี้ใจมาเดี๋ยวรอบหน้ารีบเก็บหัวใจมาแล้วกลับมาโวเพื่อนๆดูเลยว่าเราจะได้น้องผมดำหรือเราจะได้น้องผมทองกัน วันนี้ถือว่าสูตรแอดมอสพาเรากดไฟล์เป็นตัวแรกของ
อืม
ID ติดครับทุกคน สุดยอด มีอะไรจะแอคคนดูหน่อยไหมแอดมอส
นี่เลยรอบหน้า คือผมไม่อยากแอคไงเพราะผมมันกดติดตลอดอยู่แล้วพวกตัวแรๆ
เอ้ยกดติดตลอดอยู่แล้วด้วยอย่างเอา
เออ
เต็ม
ถ้างั้นเดี๋ยว
เต็มเกินไปแล้ว
ลอง
รอบหน้าเราเดินเข้ามาที่นี่แล้ววัวใหม่
ลองเอาไปใช้ครับลองเอาไปใช้
เพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้กันนะโหวันนี้ถือว่าจัดเต็ม
เออลองเอาไปใช้ เอาไปใช้ได้ครับ
เกลือที่ปีกติดที่สัตว์นี่มันต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้
เออ
เดี๋ยวรอบหน้าเราก็จะกลับมาโวที่นี่นะคิดว่าน่าจะกลับมาโวที่นี่สูตรแอดมอสถ้าได้เราต้องย้ำต่อ
เต้นโชว์
เอาให้มันเข้มๆกันไปนะครับวันนี้ก็คงประมาณนี้นะเรียบร้อยกันไปเป็นที่เรียบร้อยยังไงถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ช่อง
ไป
MellowMae ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ